นี่ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ไหมอ่ะ
ไม่ใช่ฮะ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ฮะ
ใช่
ไม่ใช่
เอามาอีก เอาแบบนี้มาอีกลูก หาสิหา
กล่องหนูอยู่ไหน
หาค่ะ
ไหนอ่ะ
นี่อันนี้ใช่ไหม
ไม่
ใช่
ไม่
ไม่ใช่เนี่ย
ไปยิ้มนะไม่ใช่อ่ะ
มันเป็นตัวอื่น
เดี๋ยววี่อันนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่
เฮ้ยไปยิ้มหมดแล้วอ่ะ
แล้วทำไมต้องดุด้วยล่ะ
มันหายไปไหนอ่ะ
อ้าว
มันมีแบบตัวเนี้ย
เอาสิของพี่นายไปไหนอ่ะ
ไอ้ เกงเกงขาด
ไอ้ยิ้มหนูตอบมั่วอีกแล้ว
เก่งค่ะ
ไม่เก่ง
อ้าวครบหรือยังอ่ะของหนูอ่ะ เนมหาขอบให้ป้าค่ะ ขอบขอบไหมค่ะ ที่มันเป็นมนมนนะคะ
หนูไปยิ้มหนูขอเริ่มใหม่นะ
ได้เลย มีเวลาให้ป้ากี่ปี
ห้าร้อยปี
นี่
ไหนไหน
ใช่อันเนี้ยใช่อันเนี้ยใช่
นั่นนั่นไหนไหน ไม่ใช่ มันไม่เหมือนกับอันนี้
มันเหมือน เนม เชื่อป้า
ไม่ไม่
มันใช่
ไม่ มันไม่เห็นมีรอยขูดเลย
โอ้ย โอ้ยลองก่อน วางก่อนได้ ใช่ไหม เหมือนเดะ
ไม่เหมือนเด้เลย
เหมือนเดะ
ไม่
เหมือน
ไม่อะ
ยังไงก็เหมือน
ทำไมเนมพูดแบบนั้นน่ะนิสัย
ลองก่อน หาริมอันนี้ให้ป้าหน่อย หาริมอันนี้ให้ป้าก่อน
ไปยิ้มหนูต้องรอต่อแบบลายกระดานก่อนว่า
แต่อันนี้มันไม่เหมือน
มันเหมือนค่ะ อ่ะไหนลองต่อนี้เหมือนไหม
ห้าพันชั่วโมงกว่าจะได้นี่แหละ
ไม่
อันเนี้ยเหมือนกว่า
เหมือน อันนี้มันไม่เห็นเหมือนเลยอะ
เหมือนค่ะ
อยู่ตรงไหน
วันนี้ป้าจะไม่เสร็จเพราะเถียงกับเนมนี่แหละ
เอออันนี้มันไม่เหมือน
ใช่ไหม เอ้ย ก็เดี๋ยวป้าเลือกเองอ่ะโอ้ป้าเถียงกับเนมก็ไม่เสร็จหรอกเดี๋ยวเนี้ย
เออใช่ใช่
อันนี้เหมือนปะ
ไม่เหมือน
อืม
เดี๋ยวดีเดี๋ยวก็ต้องเหมือนสักอันแหละ
ไม่ต้องเหมือนอะไร
ไม่
ก็หนูก็หนูไม่มีแบบให้ป้าดู
อะ ไม่เหมือนอะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวป้าวางไว้ก่อน
ไม่
วางไว้ก่อน
อันนี้มันไม่เหมือน
โอ้ยไม่เสร็จแล้ววะเนี่ย
ไม่ใช่ไหม
ใช่ไหมล่ะ
โอ้ใช่ไหม
เออ จูโฮ เก็บดีๆ
โอ้ไม่ใช่จูโบลี่ไม่ใช่จูโบเอง
ไปเปลี่ยนกางเกงไหม
มีมีมาดูเนมหน่อยดิมันทะลึ่งใหญ่แล้วเนี่ย
เออ เปลี่ยนเกมเอ้ยไปเปลี่ยนกางเกงไหมมัน